ตอนที่ หกสิบ ห้องสมบัติ โกแคง ไอเบลดและเพอร์เพิลคล็อกออกไปในสองเส้นทางที่แตกต่างกันโดยมองไปตามทางเดิน โกแคงนั้นเร็วและแข็งแกร่งที่สุดฉันจะตามเขาไป รัตติการบอก พยัคฆ์คูณและหยางมุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่ง เราไม่สามารถปล่อยให้อีกสองคนได้รับสมบัติ เข้าใจแล้ว พวกเขาคงกำลังฝันไปถ้าพวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถคว้าสมบัติมาได้ เสือเยาะเย้ยทั้งสองคนกลายเป็นลำแสงและไล่ตามพวกเขา ขณะที่รัตติการไล่ตามโกชาง สองทีมในเส้นทางที่แตกต่าง เนื่องจากหอคอยทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยการแกะสลักที่ซับซ้อน มันจึงทำให้ไม่สามารถใช้การเคลื่อนย้ายทางไกลภายในได้ ดังนั้นทั้งสองทีมจึงทำได้เพียงพึ่งพาการบิน และในเวลานี้ความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงก็สามารถปลดปล่อยออกมาได้ ปีกสีเงินของเขาก็กระพือปีก สู้ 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 เขารีบเร่งอย่างรวดเร็วจักรพรรดิเสือยังตามไม่ทันด้วยซ้ำ หยางไปชะลอเขาให้ช้าลงก่อน พยัคฆ์รู้ดีว่าเขาไม่สามารถตามทันหลัวเฟิงได้ อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับเขาแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เขาได้รับเชิญ หลัวเฟิงเร็วขึ้นและเร็วขึ้น เหล่านี้เป็นทางเดินภายในภายในหอคอย และด้วยพื้นที่แกนกลางที่ทอดยาวออกไปหลายแสนกิโลเมตร ล้อมรอบหอคอยมันแคบในบางส่วนและทิศทางก็เปลี่ยนไปเช่นกัน มีจุดที่ต้องเลี้ยว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อไปตามทางหลัวเฟิงต้องชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วและหยุดก่อนที่จะหมุน ในเส้นทางดังกล่าว ต้องชะลอความเร็วทันทีหลังจากเร่งความเร็ว พวกเขาต้องทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆ สองถึงสาม กิโลเมตร จักรพรรดิสามารถเร่งความเร็วและเร่งความเร็วได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามการหยุดและเริ่มต้นเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายเช่นเดียวกับทางโค้งหลายๆทางบนโลกไม่ว่ารถหนึ่งคันจะมีดีแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถเร่งความเร็วได้และทำได้เพียงชะลอตัวลงเมื่อถึงโค้งเท่านั้น สำหรับนักรบเหล่านี้ที่เดินทางด้วยความเร็วแสง โค้งทุก สองถึงสาม กิโลเมตร หรือร้อยกิโลเมตร มันเป็นการทรมาน ระยะทางที่ยาวที่สุดอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ฉันยังต้องชะลอตัวเกือบจะในทันที ฉันไม่สามารถวิ่งได้เร็วเลยเหลือเพียงการรักษาความเร็วต่ำไว้สำหรับการเลี้ยวเท่านั้น โกแข่งคำรามและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ห้าห้าโกชางความเร็วของคุณน่าตกใจอย่างไรก็ตามในสถานที่เช่นนี้คุณไปเร็วไม่ได้เลยอย่างไรก็ตามในฐานะมนุษย์ที่มีปีกฉันเปลี่ยนทิศทางได้ดีห้าห้าจักรพรรดิรัตติการตามทันจากด้านหลัง ฮึมโกชางหันไปมองจักรพรรดิรัตติกาล ดังก้อง สายฟ้าหนายิงออกมาจากดวงตาของโกชาง สายฟ้ากระจายออกไปทันทีหลังจากยิงออกไป ดูเหมือนงูสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ที่ยิงใส่จักรพรรดิรัตติกาลที่อยู่ข้างหลังเขา ทางเดินนั้นใหญ่มากเท่านั้นตาข่ายคลุมทางเดินทั้งหมด ดังก้องดวงตาของจักรพรรดิแห่งรัตติกาลเป็นประกายอย่างเย็นชา เขากลายเป็นลำแสงสีขาวและแหวกตาข่ายออกอย่างแรง อย่างไรก็ตามมันส่งผลต่อความเร็วของเขา เจ้าต้องการเหนือกว่าข้างั้นหรือ ฮ่าฮ่าจักรพรรดิราตรีเจ้ายังคงฝันต่อไปข้าจะอยู่ข้างหน้าเจ้าเสมอตราบใดที่ยังมีสมบัติอยู่ข้าจะเป็นคนแรกที่ได้มันมาอย่างแน่นอน โกแคงเยาะเย้ยเมื่อเขาหันหลังและบิน ยิงตาข่ายไปที่ไนท์เอ็มเพอเรอร์เป็นครั้งคราวจักรพรรดิรัตติกาลทำได้เพียงกัดฟันของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ขณะที่ทั้งสองต่อสู้ต่อไปที่อีกทางหนึ่ง หลัวเฟิงแตกต่างไปจากเดิมเขาบิดเบี้ยวไปรอบๆเนื่องจากนักรบคนอื่นๆทั้งหมดไม่สามารถเข้าถึงความเร็วสูงสุดของพวกเขาได้ หลัวเฟิงก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันอย่างไรก็ตามเขามีความชำนาญในการเปลี่ยนทิศทาง และนี่เป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับเขา เขาไปถึงความเร็วเกือบสิบเท่าของ Purple Clock และ Ice Blade ได้อย่างง่ายดาย สิบครั้งเร็วขนาดนั้นเลย เขาตามทันทันที หลัวเฟิงจ้องไปที่เงาของฉีชางทั้งสองข้างหน้ามันคือจักรพรรดิทั้งสอง เขาตามทัน นาฬิกาสีม่วงหันกลับมาและตกใจเมื่อเห็นหลัวเฟิง อย่างนี้เร็วมาก ไม่มีปัญหาความแข็งแกร่งของเขานั้นอ่อนที่สุดในสามตัว เขาควรจะเชี่ยวชาญในการบินในพื้นที่จำกัดเท่านั้น ไอเบลดพูดอย่างมั่นใจ นาฬิกาสีม่วงพวกเราจะพึ่งพาความสามารถของคุณ การโจมตีครั้งเดียวของฉันจะทำให้เขากระเด็นออกไป เขาพูดอย่างมั่นใจ หลัวเฟิงเร็วเกินไป เขารีบวิ่งตรงไปข้างๆพวกเขาและพยายามจะไปข้างหน้า เสียงหอน นาฬิกาสีม่วงเปิดปากของเขา และระลอกคลื่นจากเสียงหอนที่แปลกประหลาดของเขาพุ่งเข้าหาหลัวเฟิง เกราะสีเงินกระจายระลอกคลื่นขององค์การโจมตี และส่วนที่เหลือกระทบกับเกราะภายใน สิ่งนี้ปิดกั้นการโจมตีอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจะถูกบล็อกแต่ความเร็วของหลัวเฟิงก็ยังได้รับผลกระทบ อืม เขากระพือปีกสีเงินอย่างดุเดือดและปลดปล่อยการเดินทางโจมตี ฮั่วเขากลายเป็นลำแสงสีเงินและพุ่งทะลุเข้าไประหว่างจักรพรรดิทั้งสอง เขาเร็วมากจนไม่มีเวลาตอบสนอง เร็วเข้าหยุดเขา ไอเบลดกล่าว นาฬิกาสีม่วงคุณเชี่ยวชาญในการหยุดที่สุด ไอสารเลว เขากัดฟันและหอนอีกครั้งระลอกคลื่นที่มองเห็นได้ทันทีก่อตัวเป็นนาฬิกาขนาดใหญ่ในอากาศ มันบินเร็วมากความเร็วขององค์การโจมตีนั้นเกินความเร็วในการบินของลูโอเฟงมันดักหลัวเฟิงก่อนจะสั่นอย่างรุนแรง เวงอ มันระเบิดเมื่อหลัวเฟิงกระจายการโจมตี เวน หลัวเฟิงร่างกายสั่นเมื่อความเร็วลดลง มนุษย์อย่าคิดที่จะได้สมบัตินะมันเป็นของฉัน นาฬิกาสีม่วงหอน ขึ้น หลัวเฟิงส่ายปีกปีกของฉีวูช่างเหลือเชื่อจริงๆ แม้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากการโจมตี เขาก็ยังไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยการสั่นไหว จักรพรรดิอีกสองคนไม่มีทางตามทันได้เลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมรัตติกาลถึงดึงเขาเข้ามาการบินของมนุษย์คนนี้แปลกประหลาดเกินไป และความเร็วของเขาในทันทีก็ตกตะลึง แม้แต่ในทางเดินแบบนั้นเขาก็ยังสามารถไปได้เร็วขนาดนั้น ไอเบลดกล่าว นาฬิกาสีม่วงด้วยความสามารถเล็กๆของคุณ ฮ่าฮ่า ฝันถึงสมบัติต่อไป หลัวเฟิงกล่าว เขาหันอย่างรวดเร็วเมื่อถึงทางเลี้ยวในทางเดิน นาฬิกาสีม่วงสูญเสียการมองเห็นหลัวเฟิงและไม่สามารถโจมตีเขาได้ ไอ้สารเลว ไล่ล่า ทั้งสองกัดฟันและไล่ตาม ภายในห้องควบคุมนักรบพื้นเมืองสี่คนมองดูฉากการไล่ล่าทั้งสอง ยิ่งการต่อสู้รุนแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ที่จริงแล้วเป็นการดีที่สุดถ้าพวกเขาฆ่ากันเอง คิวชิกะกล่าวอย่างเย็นชาขณะที่เขามองดูการฉายภาพเผ่าพันธุ์อื่นๆเหล่านี้ ในตอนนั้นสี่เผ่าพันธุ์สุดยอดได้สร้างสนามรบ ทำลายบ้านของเราและแย่งชิงไปจากเรา ในอนาคต เราจะปล่อยให้พวกเขาได้ลิ้มรสความพินาศของเผ่าพันธุ์ของพวกเขาอย่างแน่นอน ให้พวกเขาได้ลิ้มรสความพินาศของเผ่าพันธุ์ของพวกเขา จักรพรรดิทั้งสี่ขบฟันขณะที่ความเกลียดชังกำลังเดือดพล่านอยู่ภายใน พวกเขามีความคิดมากกว่านี้นี้เป็นเพียงความฝันในขณะนี้และตอนนี้พวกเขาไม่มีทางทำให้สำเร็จได้ แม้ว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาจะมีอยู่อย่างสมบูรณ์และแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนนับครั้งไม่ถ้วน เผ่าพันธุ์สุดยอดยังคงบดขยี้พวกเขาได้อย่างง่ายดาย หลังจากล่าเหยื่อเป็นจำนวนมากเหยื่อก็ต้องการแก้แค้นโดยธรรมชาติ คนอ่อนแอตกเป็นเหยื่อผู้แข็งแกร่งจักรวาลมีทรัพยากรมากมายและหลายล้านเผ่าพันธุ์ เผ่าไหนะมีทรัพยากรมากกว่า ขึ้นอยู่กับว่าใครแข็งแกร่งกว่า มันง่ายอย่างนั้น สองเส้นทางสี่นักรบ อยู่ใกล้ห้องสมบัติแรกที่สุด มนุษย์ปีกสีเงินนั้นเร็วที่สุด เขาถึงห้องแล้ว คิวชิกะพูดเบาๆ หลัวเฟิงเดินตามทางเดินและตรวจสอบห้องขนาดใหญ่ตลอดทางอย่างรวดเร็ว เขามองเห็นได้ว่าทั้งหมดว่างเปล่า ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ หืม เขาเห็นห้องที่มีทางเข้าขนาดหนึ่งร้อยเมตร แอร์ละมันเปิดออกครึ่งหนึ่ง ในนั้นร่างอมตะวางอยู่ นี่เป็นศพของคนพื้นเมืองเขาน่าจะโดนการโจมตีของวิญญาณด้วย หลัวเฟิงช้าลงและระมัดระวังมากขึ้นเมื่อเขาเข้าใกล้พื้นที่ต่างๆ หันมองเข้าไปในห้อง มีแท่นโปร่งแสงอยู่ภายในหลัวเฟิงสัมผัสได้จากพลังงานที่ว่ามันเป็นอมตะที่ร่วงหล่น มีกล่องเงินขนาดปกติสามกล่องอยู่ที่นั่นด้วย และดวงตาของเขาเป็นประกาย สู้ เขากระพือปีกและกลายเป็นส่วนโค้งพุ่งเข้ามาในห้อง ห้องมีพื้นที่หนึ่งร้อยเมตร หลัวเฟิงมองไปรอบๆและเพิกเฉยต่อร่างกายในขณะที่ความสนใจของเขาจับจ้องอยู่ที่แท่นกว้างและยาวสิบเมตรมันก็มีคำพูดพร่าเลือนภาษาอยู่ในกลุ่มภาษาของมนุษยชาติ คำพูดจากชนพื้นเมืองของทวีปหลักหอยานจีหลัวเฟิงเรียนรู้ทุกภาษามานานแล้ว ด้วยระดับจิตสำนึกของเขาเขาสามารถเรียนรู้และใช้ทั้งภาษาได้อย่างง่ายดายภายในไม่กี่วินาที นี่คือหลัวเฟิงอ่านและเข้าใจทันทีคำกล่าวเผ่าพันธุ์ของเรากำลังเผชิญกับการสูญพันธุ์ทั้งสามกรณีนี้มีแหวนโลกที่บรรจุสมบัติจำนวนมากเพื่อใช้สำหรับเผ่าพันธุ์ของเราที่จะลุกขึ้นอีกครั้งคนของเราจะต้องเปิดใช้งานเซ็นเซอร์ของเคสจึงจะทำงานได้และไม่มีเผ่าพันธุ์อื่นเปิดใช้งานเซ็นเซอร์ดังกล่าว ช่างงดงามอะไรเช่นนี้โลหะ จี เก้า ที่แกะสลักไว้หลัวเฟิงมองไปที่การแกะสลักในแต่ละกรณีฉันอาจต้องการความแข็งแกร่งระดับอัศวินเพื่อทำลายมันออกอย่างแรงแค่โครงสร้างเพียงอย่างเดียวก็ควรจะมีมูลค่ากว่าพันล้านองค์ประกอบผสมส่วนการเปิดมัน ใครจะไปสนใจคราวหน้าฉันจะจัดการให้เขายิ้มและเก็บทั้งสามกล่องไว้ทันทีทิ้งสมบัติไว้ไอเบลดรีบเข้ามาจากข้างนอกกัดฟันและคำรามสมบัติเป็นของฉันดวงตาของนาฬิกาสีม่วงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งแม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นกรณีใดๆพวกเขาเห็นหลัวเฟิงยืนอยู่ข้างในไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่เขาจะหยุดค้นหาสมบัติดังนั้นจึงต้องมีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหยุดที่นี่ โกชางหยางได้สมบัติแล้วใบมีดน้ำแข็งคำรามพลังงานอมตะของเขาแผ่ออกไปและเสียงหอนก็ดังก้องในทันทีความเร็วของมันน่าตกใจและเส้นทางที่โกชางเลือกมีจุดนัดพบที่หลัวเฟิงเลือก สมบัติดวงตาของโกแคงเป็นประกายหยางได้สมบัติมาเหรอจักรพรรดิรัตติกาลมีความสุขสู้สู้ทั้งสองตามทิศทางของเสียงหอนทันทีและบินไปอย่างรวดเร็ว